ครับตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ
ใจมันไหมไม่
อ่า
แล้วข้างล่างนั้นเป็นปลั๊ก
บอกกระโดดลงเลย
ข้างล่างเป็นปลั๊ก
ที่ไว้ที่มันนั่นเนี่ยว่าตรงเนี้ยเหมาะแล้ว
ตู้ก็ไว้ตรงนี้ อ่าผมว่าตรงนี้เหมาะ
ตรงเนี้ยครับ
ตรงเนี้ยเหมาะ
ตรงนี้เพราะไอ้นั่นมันจะเจอกับไอ้แผ่นชาร์ปแผ่น
ตรงนี้มันจะเป็นช่องชาร์จ
ชาร์ป อ่าช่องชาร์ป
เอ็นมา สี่ทำนะเอ็นมา
นะฮะ แล้วไฟนี้ทั้งหมดกี่ดวงข้างนอก
อยู่ก็ใส่เหรอ
เอาไฟข้างนอกกี่ดวง
ไฟทั้งหมดอ่าแปด
เอาอีมวน
ข้าง
แปดดวง
นี้ก่อนเนี่ย
นอกนะข้างล่างชั้น
ทุกเสา
เต้านี่มันเหลือ
ล่างแปด
แล้วทุกเสาแล้วข้างบนนี่แยกสวิตช์แยกอะไรต่างหาก
น้อย
ข้างบนแยกต่างหาก
แล้วแล้วบนผนังนี่กี่ดวง
หนังนี่ ห้องนี้สองดวง
เป็นไฟแขวนสองดวงนะ
ครับไฟแสงสองดวงห้องนู้นสองดวงเป็นสี่
อ่า
เอ้ยเป็นสี่
เป็นสี่ดวง
อ่า มันเป็นหนึ่งห้องนี้สองกับหนึ่งสอง
ครับ
แล้วห้องไหนอีกสอง
ไม่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่ง
อ่า หนึ่งสองเป็นแขวนโอเคแต่
เป็นเป็น
แต่แขวนนี่ยังไม่ต้องฝัง วันนี้ป่ะ
แขวนนี่เดินท่อลอย
อ่าเดินท่อลอย
เดินท่อลอย เลยนะครับ
คือไอ้นี่คือสวิตช์ทั้งหมดแปดดวง
ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้
ก็ไอ้นั้นจะเป็นดาวไลท์ข้างบนเป็นดาวไลท์
ตัวนี้ดาวไลท์
ดาวไลท์สี่เลยล่ะ
ดาวไลท์สี่แล้วก็มีโคมโคมกลางตัวหนึ่ง
สี่ อ่าคมกลางตัว
ใช่ไหมอย่างละใบหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหม
คมกลางแถวนี้ตัวใช่ไหมฮะ อ่าคมกลางตรงนี้ใช่ไหม เป็นคม
ตัวตรงนี้
ดินสอไหมลูกพี่
ตรงตรงนี้จะเป็นโทรทัศน์เนี่ย
แอมแอมดินสอ แล้วกระเป๋าสิ่งแดงๆห้อยอยู่นั่นน่ะเห็นป่ะตรงข้างหลัง
มันจะเป็นแค่สี่ดวง
โอ
นะ
ไฟ
โอเคโอเค
ลูกพี่น่ะ
ดาวไลท์ใช่ไหมแล้วก็โคมกลางโคมโคมกลางอยู่เนี่ยโคมกลางอยู่ตรงกลางนี่
โอเคโอเค โอเค
เมื่อวานให้ลูกพี่ไปแท่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับครับผมครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องมีคือตรงนี้เป็นโทรทัศน์แล้วตรงนู้นนะฮะ
ครับครับ
ทิ้งไง
ตรงนู้นต้องมีอะไรไหมหรือไม่ต้องมีตรงนั้นเป็น
เอาลูกพี่
เป็นสวิตช์เปิดอย่างเดียวเปิดไฟห้องน้ำ
มันมีสีเหลืองๆที่พี่ใช้อยู่ตรงนู้นอันนึงดินสอไปเอามา
ครับตรงนู้นเป็นสวิตช์เปิดไฟห้องน้ำ
หนูอ่ะหนูกินแทะไปที
ตรงนั้นเป็นสวิตช์เปิดไฟห้องน้ำ
ไอ้สายโทรไอ้ไอ้สายไอ้นี่สายทีวี
ตรงนี้ก็เป็นปลั๊ก ปลั๊กแล้วก็สายทีวี
ได้แน่ โอ้ยดิ่งมีอันเดียวอยู่แล้ว
เออ
โทษจ้ะ
ครับ
เห็นไหม
ปลั๊กเสียบก็ตามมุม
ใช่ไหม เนี่ยปลั๊กเสียบแล้วก็หัวมุมนู้น
มุมที่หนึ่ง มุมนะ
สามจุด
เอาไว้เสียบพวกมือถือพวกอะไรเสียบชาร์จแบต
เนี่ยเพราะมัน ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเรื่องอะเตียงมันจะเตียงมันจะอยู่
แอร์ตรงไหนฮะช่าง
แอร์จะวางตรงนี้ครับ
เหรอ มันได้ไหมมันแขวนได้นะโอเค
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวเนี่ยคิดนั่นคร่าวๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งให้มันได้นะตรงนี้จบแล้วนะ
นั่นตรงนี้แอร์คือตรงนี้นะครับ แอร์
กล้องอยู่
แอร์หนึ่งตัว
กล้องอยู่
พวกแอร์พวกน้ำร้อนเนี่ยจะเข้าตู้
แอร์
คือ
เลยครับ
แอร์น้ำร้อน
คือแอร์น้ำร้อนนี่มันจะจะเข้าตู้เลยใช่ไหม
ครับ
ครับครับโอโอเคตามช่างมัน
แล้วก็ตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยในในห้องน้ำมันต้องเดินสายไอ้นี่นะ ในห้องน้ำอ่ะ สายน้ำร้อน นะ วางท่อแต่
คือคือสวิตช์ดี
จัด
สวิตช์ข้างบ้านสวิตช์ไว้นี่หมดเพราะมันได้รวมกลุ่มมันเลย
เอาไว้นี่หมดเลย
นะ สวิตช์นะสวิตช์ S อืม
ตอนนี้สี่ดวงนี่ก็เปิดเปิดสวิตช์หนึ่งแล้วก็ดวงกลางสวิตช์หนึ่งเป็นสองสวิตช์
อืม อืมจีด
อ่า
อ่า
อ่าตัวเนี้ยสองสวิตช์
ค่ะ
ครับผม
สี่
คือสวิตช์เหรอ
เนี่ยสวิตช์เนี่ย เนี่ย
เออตรงนี้มันต้องมี มีมี มีปลั๊กกับ ปลั๊กไว้เสียบไอ้ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ไงใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยปลั๊กปลั๊กตรงนี้ไงปลั๊กตรงนี้ก็ตรงนู้นนะสองสองปลั๊ก
อ่าอ่า อ่า ไว้เสียบ
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ก็
แล้วแล้วแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนแล้วแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้ไอ้ไอ้ซิงค์
ซิงซิงก็อยู่นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยซิงเนี่ยซิงซิงก็อยู่นี่ยาวมานี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่กลางเหรอ ฝั่งซิงค์ล้างซิงค์ล้างจานอ่ะ
ครับ
ซิงค์ประมาณเท่าไหร่
มันต้องไปไปใกล้ปลั๊กใช่ไหม
ไม่ซิงก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยบริเวณนี้ เนี่ย
ซิง
มันจะเตี้ยลงเนาะซิงค์มันก็จะเตี้ยลงปลั๊กมันก็สูงกว่า
ซิงมันเตี้ยลง ปลั๊กมันสูง
ว่าซีซิงเราเราประมาณเท่า
ไม่มีปัญหา
ซิงก็แปดสิบอ่ะแปดสิบตีก็เก้าสิบอ่ะ
ไหร่ ซิงแปดสิบ เนี่ยนะ
อ่าตีเก้าสิบอ่ะเนี่ยเนี่ยซิง เนี่ยเวลาเวลาเราปูกระเบื้องมาก็เหลืออยู่แปดสิบห้า
นี่ซิงค์เต็มเลยป่ะพ่อ
เออเนี่ยซิงซิง
โค้งมานี่เลยป่ะ
เออเนี่ยมาถึงนี่
ตรงนี้ก็ปลั๊กเสียบอีกตัว
เช็คด้วยมึงจดด้วยนะว่ากี่จุดกี่จุด
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายไปละ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมถ่ายไว้เดี๋ยวส่งให้ทางไลน์
ตรงนี้ปลั๊ก
เออปลั๊ก เนี่ย
ปลั๊กนี่ทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วใช่ป่ะพ่อประมาณเก้าสิบเซนเนี่ยปูกระเบื้องพร้อมเลยใช่ไหม
ปลั๊ก ปลั๊กนี่ เออปูกระเบื้องพร้อมอ่ะ
ปูกระเบื้องพร้อมเก้าสิบเซน
เออปูกระเบื้องพร้อมอ่ะ
เก้าสิบเซน
เนี่ยเนี่ยมึงนั่นไปเก้าสิบเลยเวลาปูกระเบื้องแล้วมันเหลืออยู่ประมาณแปดสิบห้าเซนแปดสิบห้าเซนจัดว่าสูงนะ